ช่องนานา สาระ บันเทิงสวัสดีค่ะ สร้างปัญหาอย่างมาก โอโมรูยี ลูกยางสาวอิตาลีชี้จุดเด่นของลูกยางสาวไทย ความเคลื่อนไหวของแชมป์เก่าอิตาลีทีมแกร่งจากยุโรป ที่ประเดิมสนามด้วยการเอาชนะ ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ไปแบบหืดจับ 3-2 เซต ในการแข่งขันรายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 เมื่อคืนวันอังคารที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยหลังจบเกมโลเวส โอโมโรยีนักตบสาววัย 20 ปี ที่ทำ 22 แต้ม ตบทำคะแนน 16 ครั้ง บล็อก 4 ครั้ง และเสิร์ฟเอซ 2 ครั้ง ในเกมนี้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึก ในชัยชนะที่แสนกดดันในครั้งนี้ พร้อมทั้งชื่นชมทีมลูกยางสาวไทย คู่แข่งเป็นอย่างมาก สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเกมนี้ คือมันสามารถเรียกความมั่นใจ และสอนให้เรารู้ว่าอย่ายอมแพ้ การเจอกับทีมชาติไทย พวกคุณต้องไม่หมดหวัง นั่นเพราะพวกเขาเป็นทีมที่มีเกมรับที่ดีมากๆทีมหนึ่ง เราต้องทุ่มเททุกอย่างเพื่อเอาชนะแนวรับของพวกเขา เรารู้ว่าถ้าเราเสียสมาธิไปแม้แต่นิดเดียว เราจะเป็นฝ่ายปราชัย ชัยชนะในเกมนี้สำคัญมากจริงๆ มันทำให้พวกเราคลายความกดดันลง และพร้อมที่จะสู้ต่อไปในเกมหน้า ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ